8 ตัวเน้นๆสำหรับตัวหน้าไลฟ์สดที่ผมให้ไปนะผมบอกได้เลยว่ายิ้มหวานกันแบบเต็มๆเลยใครที่ยังไม่อยากพลาดแนวทางดีๆอย่างนี้นะผมทางเข้าดูหน้าช่องกันเลยนะครับและไหนจะเป็นตัว VP ในกลุ่มอีกก็เข้าไปทั้งหมดชุด3ตัวแบบเน้นๆไหนจะเป็นสเต็ปอีกก็บอกได้เลยว่ากินเต็มๆกันเลยนะครับผมสำหรับเมื่อคืนนี้และอย่าลืมนะครับใครที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันไปดูทางเข้าหน้าช่องได้เลยนะครับและใครที่ยังไม่ได้ดูผลงานผมเมื่อคืนนี้เราไปรับชมกันได้เลยสำหรับที่ผมจะจัดให้วันนี้นะครับผมก็ตัวแรกนะที่ผมมองไว้ ยูเว่นะปัจจุบันนี้ยูเว่ดีกว่านาโปลีเยอะมากในการที่นาโปลีเปลี่ยนโค้ชใหม่ด้วยนะครับผมในเรื่องทีมมีปัญหาบ่อยด้วยนะครับแล้วก็ฟอร์มณปัจจุบันของทางยูเวนตุสก็ไม่ได้ดูแย่ แบบว่าดูคนละโลกกับทางฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับผมมองว่าความมั่นใจของทาง ยูเวนตุสเนี่ยกำลังมาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมมองว่ายูเว่วันนี้ผ่านไปได้อย่างสบายๆครับตอนนี้ให้มองไปที่ทางยูเว่ครับหรือใครไม่ชอบยูเว่ผมก็แนะนำไปหนึ่งช่องทางได้คือมองไปที่สกอร์ต่ำได้เลยนะครับตัวต่อไปครับฮอฟเฟนไฮม์ครับเจอกับทางโบคุมครับในบอลบูเดสลีกาเยอรมันนะครับคู่นี้ก็เตะตี 2:30เลยนะครับฮอฟเฟนไฮม์นะครับในรูปแบบเกมเนี่ยเราเห็นอยู่ว่าฮอฟเฟนไฮม์เกมโดยรวมครับอาจจะไม่ได้ดีจ๋าถึงขนาดนั้นนะผมแต่2คู่นี้ในฤดูกาลที่แล้วก็อย่างที่ผมบ่งบอกไปว่าเกมโดยรวมนะผมณปัจจุบันเนี่ยนะครับเป็นเกมเจ้าบ้านที่ทำได้ดีกว่าและอีกอย่างคือฮอฟเฟนไฮม์ณปัจจุบันนี้เกมในบ้านไม่ชนะใครมาแล้ว4นัดแต่เปิดมาต่อเขาถึงครึ่งควบลูกครับกระแสบ่งบอกไปแล้วว่าทางฮอฟเฟนไฮม์จะชนะได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ผมมองอีกอย่างหนึ่งบางคนอาจจะไม่ชอบฮอฟเฟนไฮม์นะครับก็แนะนำไปที่มุมสูงได้เลยนะครับก็ให้เหมาะเลือก2ช่องทางเหมือนกันสำหรับฮอฟเฟนไฮม์หรือสกอร์สูงนะครับฮันโนเวอร์ครับบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน2ก็กดสูงไปนะครับแล้วก็ตัวที่4เวสบาเดนครับให้กดสูงไป ต่อไปนะครับผมในเรื่องของบอลโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับในเรื่องของวิเซล่าเปิดบ้านต้อนรับกับเยือนทางบาก้าครับเราต้องเข้าใจว่าวิเซล่าช่วงนี้ฟอร์มดูย่ำแย่ครับส่วนบาก้าฟอร์มดีแต่นัดต่อไปครับมันมีในเรื่องของการที่ไปเตะบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับอาจจะมีเรื่องของ rotation นักเตะบ้างนะครับ อาจจะมีในเรื่องของการ rotation นักเตะสัก 40-50% แต่ถ้ามองเรื่องมาตรฐานนักเตะแล้วที่มาเจอกับทางวิเซล่าเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างกับการที่สเปอร์ขาดตัวนักเตะหลักๆไปแล้วก็มาเล่นกับทีมอย่างเบอร์ลี่เชฟฟิลด์อะไรเงี้ยมันมีความห่างชั้นกันอยู่มากๆเลยนะครับก็แนะนำไปว่าทางบาก้ามันมีแน่นอนอยู่แล้ว1ประตูครับแค่รอลุ้นประตูที่2ก็ให้มองไปที่ทางสปอร์ติ้งบราก้าได้เลย วีวีเวนโลครับตัวนี้ผมมองไว้คือ1ตัวชัวร์จัดเลยนะครับเวนโลในบ้านแข่งโป๊กครับวันนี้ให้มองไปที่ทาง VVV เวนโลครับ แล้วตัวต่อไปครับตัวรองสุดท้ายนั่นก็คือทางเบรด้าครับวันนี้เบด้ากดได้แน่นอนนะครับถล่มยับแน่นอนให้กดไปที่ทางเบรด้า1ตัวนะครับและตัวสุดท้ายวันนี้นะครับผมก็ให้มองไปที่ทางโคเวนที่ที่เจอเบอร์มิงแฮมครับโคเวนที่มาตรฐานดีกว่าครับในเรื่องฟอร์มเรื่องอะไรและอย่างคือลำดับที่มันดูแย่กว่าแต่เปิดมาต่อเขาเยอะมากก็ต้องพูดตามตรงว่าโคเวนที่ยังไงวันนี้ก็ต้องเอาครับ คนที่ต้องเอานะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ 8 ตัวที่ผมให้ไปในไลฟ์สดเมื่อคืนนี้นะผมก็บอกได้เลยว่ายิ้มหวานกันแบบเต็มๆปากและแถมแนวทางในกลุ่มก็บอกได้เลยว่ากินกันแบบนิ่มๆกันเลยนะครับผมสำหรับในเรื่องของสเต็ปและตัว VIP และใครที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆนะครับก็ทางเข้าดูได้ช่องนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่อยากจะฟังไลฟ์สดผมอยากมาติดตามไลฟ์สดผมเนี่ยก็ 6:30 นเรามาเจอกัน